สิกลับบ้าน ดูสิ สถานที่ของเรากว้างขวางปลูกต้นไม้ใหญ่ แสงตะเวนสิตกดินแล้ว เลิกงานแล้วก็สิ ส่งงานแล้วก็ ดูสดใสมากเลย เจริญหูเจริญตา บ่คือยามแล้งยามฝน เจริญหูเจริญตา ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเหลียวแล้วสะเบิดสิกลับบ้าน ดูสิ สถานที่ของเรากว้างขวางปลูกต้นไม้ ดูสดใสมากเลย สวัสดีจ้า ยายหนุ่ยพามาเลาะ เบิ่งป่า ป่าอยู่ค่าป่าไม้ ส้มสวนฝั่งนั่นแล้วก็ส้มสวนฝั่งนี้จ้ะ ของเรา มีไม้เศรษฐกิจ มีไม้กินได้ มีไม้สวยงาม มีทุกอย่างในบริเวณนี้ นี่คือไม้สวยงาม นี่คือไม้สวยงาม นี่คือไม้กินได้สะเดา นี่คือสะเดา นี่ของเรา มีไม้เศรษฐกิจ มีไม้กินได้ มีไม้สวยงาม มีทุกอย่างใหญ่ แสงตะเวนสิตกดินแล้ว เลิกงานแล้วก็สิ ส่งงานแล้วก็ในบริเวณนี้ นี่คือไม้สวยงาม ของเรา มีไม้เศรษฐกิจ มีไม้กินได้ มีไม้สวยงาม มีทุกอย่าง ดูสดใสมากเลย เศรษฐกิจก็จะประมาณนี้ ต้นไม้เศรษฐกิจก็มีนี่ต้นไม้เศรษฐกิจ เจริญหูเจริญตา บ่คือยามแล้งยามฝน เจริญหูเจริญตา ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเหลียวแล้วสะเบิด เว้นแดงริมลี แสงแดดอ่อนๆ ดูแจ่มใส ส้มสวนฝั่งนั่นแล้วก็ส้มสวนฝั่งนี้จ้ะ เว้นแดงริมลี แสงแดดอ่อนๆ ดูแจ่มใส แดดพร้อม สดใสมากเลยบรรยากาศดีมากเลย แดดอ่อนๆ ส้มสวนฝั่งนั่นแล้วก็ส้มสวนฝั่งนี้จ้ะ เว้นแดงริมลี แสงแดดอ่อนๆ ดูแจ่มใส สวัสดีจ้า ยายหนุ่ยพามาเลาะ เบิ่งป่า ป่าอยู่ค่าป่าไม้นี่คือไม้สวยงาม นี่คือไม้กินได้สะเดา นี่คือสะเดา นี่ในบริเวณนี้ นี่คือไม้สวยงาม เขียวขจีสวยสะพรั่งไปเบิด สวยสวยงามงามรอบรอบทิศทางของกลับบ้าน ดูสิ สถานที่ของเรากว้างขวางปลูกต้นไม้ ดูสดใสมากเลย เจริญหูเจริญตา บ่คือยามแล้งยามฝนเจริญหูเจริญตา ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเลี้ยวแล้วสะเบิดในบริเวณนี้ นี่คือไม้สวยงาม ของเรา มีไม้เศรษฐกิจมีไม้กินได้มีไม้สวยงาม มีทุกอย่างเศรษฐกิจก็จะประมาณนี้ ต้นไม้เศรษฐกิจก็มีนี่ต้นไม้เศรษฐกิจ เว้นแดงริมลี แสงแดดอ่อนๆ ดูแจ่มใส ของเรา มีไม้เศรษฐกิจมีไม้กินได้มีไม้สวยงาม มีทุกอย่างใหญ่ แสงตะเวนสิตกดินแล้ว เลิกงานแล้วก็สิ ส่งงานแล้วก็ สวัสดีจ้า ยายหนุ่ยพามาเลาะ เบิ่งป่า ป่าอยู่ค่าป่าไม้ สวัสดีจ้า ยายหนุ่ยพามาเลาะ เบิ่งป่า ป่าอยู่ค่าป่าไม้ปลอดโปร่ง ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปให้จบจ้านี่คือไม้สวยงาม นี่คือไม้กินได้สะเดา นี่คือสะเดา นี่เว้นแดงริมลี แสงแดดอ่อนๆ ดูแจ่มใส ส้มสวนฝั่งนั่นแล้วก็ส้มสวนฝั่งนี้จ้ะ ปลอดโปร่ง ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปให้จบจ้านี่คือไม้สวยงาม นี่คือไม้กินได้สะเดา นี่คือสะเดา นี่สิกลับบ้าน ดูสิ สถานที่ของเรากว้างขวางปลูกต้นไม้เรา มีไม้เศรษฐกิจ มีไม้กินได้ มีไม้สวยงาม มีทุกอย่างแดดพร้อม สดใสมากเลย บรรยากาศดีมากเลย แดดอ่อนๆ สวยงาม ไม้สวยงามก็สิ ประมาณนี้ ต้นไม้ ต้นไม้ในบริเวณนี้ นี่คือไม้สวยงาม หน่วยมีเบิด แดดพร้อม สดใสมากเลย บรรยากาศดีมากเลย แดดอ่อนๆ หน่วยมีเบิด ส้มสวนฝั่งนั่นแล้วก็ส้มสวนฝั่งนี้จ้ะ นี่คือไม้สวยงาม นี่คือไม้กินได้สะเดา นี่คือสะเดา นี่เขียวขจีสวยสะพรั่งไปเบิด สวยสวยงามงามรอบรอบทิศทางของแดดพร้อม สดใสมากเลย บรรยากาศดีมากเลย แดดอ่อนๆ ไม้เศรษฐกิจ สถานที่เขียวขจีสวยสะพรั่งไปเบิด สวยสวยงามงามรอบรอบทิศทางของเขียวขจีสวยสะพรั่งไปเบิด สวยๆงามๆรอบๆทิศทางของปลอดโปร่ง ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปให้จบจ้า ไม่เศรษฐกิจ สถานที่สวยงาม ไม่สวยงามก็สิประมาณนี้ ต้นไม้ ต้นไม้ ไม่เศรษฐกิจ สถานที่ปลอดโปร่ง ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปให้จบจ้า เจริญหูเจริญตา บ่คือยามแล้งยามฝนเจริญหูเจริญตา ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเลี้ยวแล้วสะเบิด เจริญหูเจริญตา บ่คือยามแล้งยามฝนเจริญหูเจริญตา ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเลี้ยวแล้วสะเบิด